ที่1ตุลาคม 2566 ต้นเดือนพอดี ญาติของหลวงพ่อจันเดวิด ก็ พากัน มาทำบุญทำสร้างกุศล เพราะว่าเรามีเดือนบุญ อยู่ที่นี่ ก็เป็นประโยชน์ให้กับญาติ ญาติทั้งหลาย ได้เข้าพากันเข้าวัดเข้าวา ปกติเราก็ไม่ค่อย ได้เข้ามาประจำ เราจะส่วนใหญ่เราจะทำงาน ชีวิตของปุถุชนคนทั่วไปเนี่ยเขาจะ ทำการทำงานกัน มีวันหยุดแค่วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ บางเอกชนก็หยุด แค่วันอาทิตย์วันเดียว ฉะนั้นวันหยุดจึงเป็นวันที่ ทุกคนรัก ทุกคน มองเห็น เพราะว่า มันเป็นวันเดียวที่รู้สึกมีความสุขเหลือเกิน ใช่ไหม ความสุขที่ได้หยุดงานเนี่ยมันเป็นสวรรค์เลย อยากจะตื่นสายๆอยากจะ ทำอะไรตามใจชอบ สักวันหนึ่งเถอะ เห็นไหม คือความสุขทั้งโลกนี่คือ ที่จริงคนเราก็ต้องการความสุขนะ ถึงทำการทำงานทำ ทางโลกอ่ะถ้ามัน ไม่มีความสุขนี่ต้องฝืนทำอย่างหนักเลย นะ อยู่ไม่มีความสุขอ่ะ เพราะชีวิตมันก็คือทำงานทำการนั่นแหละ ต้องหาเงิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง นะ คือมันทำไปเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อ แลกเปลี่ยน เอาความสุขไง คิดว่าได้เงินได้ทองแล้วเราจะมีความสุข นะได้บ้านได้ช่องได้รถได้ลูกได้หลาน เข้าของเงินทองทรัพย์สินเสลิงคาร ไอ้นั่นแหละคือความสุข เรา ก็เก็บมันมาไว้ นะเก็บความสุข จากเข้าของ เก็บเข้าสุขความสุขจาก ภายนอกอ่ะ นะเที่ยวมีความสุข กินมีความสุข ได้ยศมีความสุข ได้ลาภมีความสุข นะก็เราฝากความสุขไว้ข้างนอกเราจึงแสวงหาไง แสวงหาความสุขจากข้างนอก แต่ได้มากับมีความทุกข์อ่ะ นะได้มามีสุขแป๊บเดียวตอนที่มันได้ แต่ภายหลังจากที่ได้มาแล้วความทุกข์ตามมาเลย เอาเราทำงานเรานึกว่ามันจะมีความสุข ที่ไหนได้นะต้องเป็นทาสมัน7 วันเลยนะบางวันก็6 วันเลย กลายเป็นความทุกข์เพราะงาน นะถ้าเราวางใจไม่ถูกนะเรารู้สึกว่า นะได้หยุดงานนี่มีความสุขพบว่าการทำงานทั้ง6 วันนี่มีความทุกข์เอากลับกันเสียแล้วเอาเวลาตกงานล่ะ อยากจะได้งานอยากจะได้งาน นะคิดว่าได้งานมีความสุขได้มาแล้วบ่นอีกนะความสุขก็ไม่ใช่แล้วงานเนี่ยนะเราจะออกจากงานอีกนะกูเบื่องานแล้วเบื่อคนเบื่องาน เบื่อไปหมด ชีวิตอ่ะ ก็ได้ทุกข์ละทีนี้ ออกก็ออกไม่ได้แล้วเพราะอะไร เพราะเราคิดว่า เรามีบ้านสิเรามีรถสิเราจะมีความสุข เราก็ไปหาบ้านหารถมา พอได้บ้านได้รถมาปุ๊บเอา ต้องมีภาระอีกแล้วส่งบ้านส่งรถ มีภาระต้องดูแลมันมีภาระหาเงิน มันก็กินเหมือนกันนะรถถึงจะไม่มีชีวิตมันก็กินน้ำมัน นะมันก็กิน สารพัดเลย อันที่เราจะต้องไปตกแต่งมันที่ต้องดูแลมัน กลายเป็นว่ามีลูกเพิ่มอีก นะ มีรถก็เป็นลูกมีบ้านก็เป็นลูก นะ กลายเป็นว่าเราจะหาความสุขจากสิ่งเหล่านั้น พออยู่ไปสักพักจะพบว่าสิ่งเหล่านั้นกลายเป็นทุกข์ คือมันเปลี่ยนจากสุขเป็นทุกข์เร็วมากเลย สิ่งที่เราได้มาสิ่งที่เราแสวงหามาเนี่ย มันเหมือนกับหลอกอ่ะ <laughs> มันเหมือนกับว่า มันเอายาหอมมาหลอก แต่พอเราได้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะเปลี่ยนทันทีจากสุขกายร่างเป็นทุกข์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสุขกับทุกข์มันอันเดียวกันจริงๆนะ ความสุข ก็มีความทุกข์แฝงอยู่ในความสุขแม้แต่ความทุกข์ก็มีความสุขแฝงอยู่ในความทุกข์ คือมันเป็นปลาตัวเดียวกันมีแต่ เป็นปลาตัวเดียวกัน เพียงแต่มีหัวกับหางนี่นั่นเอง นะอยู่คนละฟาก เขาเรียกว่าเวทนาตัวกลางๆคือมันไม่ทุกข์ไม่สุข คือมันเป็นตัวเดียวกันน่ะ มันเป็นชื่อเรียกอันเดียวกัน อยู่หัวอยู่หางแล้วก็อยู่ตรงกลาง สุดท้ายเราจะไปหยิบอันไหนก็ทั้งน่ะในโลกนี้มันจะต้องเจอ เราหยิบเราจับปลามาสักตัวหนึ่งเนี่ย ถามว่ามันจับแต่หัวไหม มันก็ต้องได้หางมาด้วย ถึงจับหางมันก็ได้หัวมาด้วย นั่นอย่าได้ปรารถนาเลยว่าฉันจะเอาหาความสุข พอเราจับเหมือนกับจับปลาเนี่ยแหละถ้าเราหาความสุขก็คือ จับปลาก็คือได้ทั้งสุขทั้งทุกข์นี่แหละ นะยิ่งดิ้นรนหาก็ยิ่งเจอทุกข์เห็นไหมที่ยกตัวอย่างให้เห็นว่า ชีวิตที่เราได้มาเนี่ย เราจะแสวงหาอะไรก็ช่าง นะมันจะมีความทุกข์แฝงมาหมดอะ ความทุกข์จากการดูแลมัน เราจะตกเป็นทาสของมันเมื่อก่อนเราเป็นนาย พอได้มาปุ๊บเราจะเป็นทาสทันที เห็นไหม เราจะต้องไปดูแลรักษาปกป้องมัน อย่างพระอย่างเงี้ยพระเครื่องอย่างเงี้ย เราอยากจะได้พระมาคุ้มครองเรา เราก็เลยไปบูชาพระเครื่องมา เอามาเลี่ยมทองเอามาใส่เอามาสร้อย ทีนี้ พอมีพระแล้วใครมีทุกข์อ่ะ เรานี่แหละทุกข์ เราจะคุ้มครองพระ เราจะดูแลพระ แทนที่พระจะมาดูแลเรานะ เรากลับไปดูแลพระ เห็นไหมนี่แหละคือความทุกข์ ความทุกข์จากการยึดความทุกข์จากการมี ความทุกข์จากการเป็นเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ ทั้งชีวิตเราเนี่ยลองถามดูจริงๆอ่ะ เราเคยมีอิสระไหม ตั้งแต่เกิดมาเราก็ อย่างน้อยเราก็ต้องไปโรงเรียนนะเข้าตั้งแต่อนุบาล ต้องจันทร์ถึงศุกร์ต้อง8 โมงถึง7 โมงเนี่ย ป่านเนี้ยเราเคยเป็นอิสระจาก เวลาบ้างไหมล่ะ ชีวิตไม่เคยอิสระหรอก อาจจะถูกบังคับด้วยเวลา จะถูกบังคับด้วยวัน จะถูกบังคับด้วย เครื่องพันธนาการ หนี้สิน เพื่อนฝูงผู้บังคับบัญชา อย่างผู้บังคับบัญชาอย่างเงี้ย นะเราก็ไปแสวงหาเขามาใส่เองอะเนาะ เราอยู่ดีๆจะเป็นตัวของตัวเองเราก็ไปหาเจ้าแสวงหาเจ้านายเอง พอเป็นแสวงหาเจ้านายเองจะมาบ่นไม่ได้ว่า เราไม่ชอบ เจ้านายเราไม่ชอบคนนั้นไม่ชอบคนนี้ ก็เราไปหาเองอ่ะ เราจะต้องยอมรับกับสิ่งที่มันมีมันเป็นอยู่นั่นน่ะ สิ่งที่น่า อันนี้ที่สุดนี้ก็คือใจของเราต่างหาก ที่มันเบื่อโน่นเบื่อเนี่ยเบื่อไปหมด แต่ไม่ชอบใจใจที่มันเบื่อเนี่ยทำไมไม่ชอบใจมันบ้าง เห็นไหม ไปโทษคนนั้นโทษคนนี้โทษสิ่งแวดล้อม จะปรับสิ่งแวดล้อมให้ได้ดังใจเราปรับไม่ได้หรอก ต้องปรับที่ใจของเราให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม อันนี้เป็นความจริงนะ ถ้าเรา ปรับไม่ได้นี่เราจะทุกข์นะทำงานอยู่ก็ทุกข์ มีชีวิตอยู่ก็ทุกข์ เพราะว่าสิ่งรอบข้างเราเนี่ย มันไม่ได้ดังใจหรอก มันเป็นไปตามเหตุตามจัดปัจจัยของมัน มันไม่ได้ตามปัจจัยของเรา คือมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เป็นไปตามกรรมเป็นไปตามสิ่งที่ แวดวงของกรรมที่เราปรุงแต่งไว้กรรมชั่วกรรมดีกรรมดำกรรมขาวมันเป็นไปตามเหตุของมัน แต่มันจะไม่เป็นไปตามเหตุของเราละ เรามีกิเลสนี่ เราเข้าข้างตัวเองเรา เอาแต่ตัวเอง นะเอาแต่ความพอใจของตัวเอง ฉะนั้นความทุกข์มันจะเกิดขึ้นมา ในเบื้องต้นเบื้องตอนนี้ ในเบื้องหน้าเราก็ตายไปก็ยังมีความทุกข์ตามไปอีกนะ เพราะว่าเราปล่อยวางไม่ได้ ก็ข้ามภพข้ามชาติเหมือนกัน ตามไปให้โทษไม่ได้ตามไปให้คุณนะ ความทุกข์ทั้งหลายกิเลสทั้งหลาย ความโลภความโกรธความหลงเนี่ย นะเราก็หลงมาทั้งชีวิตอ่ะ นะชีวิตของเราทั้งหลายเนี่ย จมอยู่กับความหลง นะหลงความโลภก็พาไปให้ชิบหายไปวอดหมดอ่ะ หลงอยู่ในจมอยู่ในความโกรธก็พาให้ไปไม่ชอบนู่นไม่ชอบนี่ไปเครียดไปแค้นไปอาฆาตพยาบาท ทั้งสิ่งที่เป็นมีชีวิตและไม่มีชีวิต ใช่ไหม พาไปจมอยู่กับความหลงก็งมงาย ทีก็ไปติดผู้หญิงทีก็ไปติดอยู่ในลาภยศสรรเสริญ เนี่ยชีวิตมันก็เลยจมอยู่กับโลกแห่งความหลง โลกที่มันสมมุติแค่นั้นเอง นะไม่ใช่โลกของความจริง เนี่ยชีวิตมันก็เลย รู้สึกว่าเฮ้ยมันขาดอะไรก็ไม่รู้ ชีวิตมันเหมือนขาดอะไรไป ขาดความอิสระ นะ มีแต่กิเลสนะกิเลสมันไม่เคยพอนะมันก็เลยแสวงหามันไม่รู้จักเติมเต็มมันไม่รู้จักเต็มอ่ะนะมันก็เลยรู้สึกว่ามันขาดที่จริงก็มีครบหมดนะ อยากได้บ้านกูก็มีบ้านแล้วอยากได้รถกูก็มีอยากได้รถอยากมี ตำแหน่งหน้าที่อะไรเราก็ได้หมดแล้ว เนี่ยเราก็ มันไม่จบสักทีอ่ะทางโลกนี้ไม่มีทางที่จะจบเลย ความต้องการ มันมีเยอะ เยอะเกินใจมนุษย์นี่ยิ่งใหญ่ มันไม่เคยเต็มมันกว้าง นะต่อให้หาของทั้งโลกมายัดเข้าไป ใจก็ไม่เคยเต็ม นะมันก็พร่องอยู่ดีๆโลกนี้ นะ มันเล็กมันแคบกว่าใจเราเยอะเลย นั้นเราควรจะกลับมาดูที่ใจ ใจของเรานี่รู้จักพอ รู้จักสันโดษ รู้จัก ความสงบบ้างสงัดบ้าง สงัดจากกามสงัดจากอกุศล สงัดจากความเลวบ้าง ทำคุณงามความดี เข้าวัดเข้าวา ออกจากความหลงบ้าง เราหลงเยอะ หลงชีวิต คิดว่ามันจะดีแล้วก็หลงไป หลงไปอำนาจของกิเลสนั่นแหละพาเราไป พาให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัด ยิ่งมีอำนาจยิ่งมีวาสนายิ่งมีตำแหน่ง ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ทำชั่วได้ง่าย นะพอทำชั่วแล้วนี่เป็นยังไงล่ะ นะก็กระยิมยิ้มย่องที่จริงก็ได้แค่ชาตินี้ชาติเดียว หลังจากตายไปแล้วก็ไปตกนรกอีก ตายไปแล้วก็ ต้องไปเกิดในอบายต้องไปเป็นเปรตไปเป็นสัตว์ ไปเป็นสัตว์นรก น่าอนาถ น่ากลัวที่สุดแต่เราก็หลงเราออกจากมันไม่ได้อะนะเพราะว่าสติปัญญาเรายังไม่พอ เรายังไม่เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัย ของการใช้ชีวิตของการเวียนว่ายตายเกิด เราก็หลงอยู่ในโลกเนี่ย ธรรมะไม่เคยได้ฟังหรอก จะมานั่งฟังธรรมอย่างที่บ่นให้ฟังเนี่ยมีน้อย ชีวิตไม่ค่อยมีเวลาว่าง มองไม่ค่อยเห็นภัยตัว มองไม่เห็นภัยตัวเองอะ ภัยที่เราจะต้องไปเกิดไปตาย ภัยที่จะต้องเป็นทุกข์ในเบื้องหน้าแค่ชาตินี้ชาติเดียวเนี่ย เราจะต้องเจ็บป่วย เราจะต้องตาย เราจะต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักพลัดพรากจากสิ่งของที่เรามีเราเป็นเนี่ย เราจะต้องหลุดจากสิ่งที่มีที่เป็นเนี่ย ความโศกเศร้าเสียใจความ ทุกข์ทางใจ ความทุกข์ทางกาย รอเราอยู่เต็มไปหมดเลยในภายภาคหน้าเนี่ย แต่เราไม่เคยฝึกจิตฝึกใจไว้ยอมรับ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นใกล้ๆนี้เลย แต่เราก็เพลิดเพลินอยู่กับทั้งโลกอะนะ เราอาจจะ ทำดีในทางโลกเนี่ย เราเห็นภัยทางโลกเยอะ นะ หมายถึงว่าเราแก้ภัยคนอื่นนะเราบรรทุก บรรเทาภัยให้กับคนอื่นเต็มไปหมด นะแต่ภัยของตัวเองใกล้มากแต่เราไม่เคยเห็น นะ เวลาภัยขึ้นมาเกิดขึ้นมาจริงๆในตัวเองเนี่ย เราจะเอาตัวรอดไหมล่ะ ไปนอนโรงพยาบาล ห้อง ICU สักวันสองวันเถอะมันจะเห็นชัดเจนเลย เอาเข้าโรงพยาบาลไปติดเตียงสัก 4-5 วันเถอะ เราจะเห็นคนอื่นเห็นตัวเอง เจ็บเห็นตัวเองป่วย เห็นคนอื่นเจ็บเห็นคนอื่นป่วย เห็นคนเองเห็นคนอื่นตายข้างๆอ่ะ สุดท้ายเราก็จะต้องตายอย่างนั้นบ้าง นะมันจะสลดสังเวช คือไปสลดสังเวชตอนที่เราเป็นเราเจ็บเราตายเนี่ย ช่วยอะไรไม่ได้ นะตอนคนป่วยคนเจ็บคนตายนี่นะ มันมีแต่ทุกข์ทรมาน เราจะมาทำคุณงามความดีเราจะมารักษาจิตใจเราจะมาสวดมนต์ไหว้พระเนี่ย มันทำไม่ได้หรอก น่าเสียดาย ใครก็ช่วยไม่ได้หมอก็ช่วยไม่ได้ พระก็ช่วยไม่ได้ ญาติพี่น้องลูกเมียก็ช่วยไม่ได้ เราจะต้องช่วยตัวเราเอง ถามว่าเรามีเสบียงพร้อมหรือยัง เราภาวนาเป็นหรือยัง เราสวดมนต์เป็นไหมเราทำจิตให้ แยกจากความเจ็บความป่วยได้ไหม ไม่เจ็บ เนี่ย ไม่ให้ใจมันวุ่นวายไม่ให้ใจมันคิดไปฟุ้งซ่านอย่างเงี้ย เราเคยทำได้ไหม ถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยทุกขติปาติกังขาพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้คือมีทุกขติเป็นที่ไป เราจะมีชีวิตอยู่แค่สุขสบายในชาตินี้แค่นั้นเอง พอหลังจากความตายเรา จะไปไม่ดี อันนี้ก็เป็นกรรมของเราเองอ่ะเพราะเราทำเอาเอง นะตอนมีชีวิตอยู่เราไม่ขวนขวาย ในทรัพย์ ภายในเราเรียกว่าปัญญาเนี่ย เรามีแต่ทรัพย์ภายนอกนี่เรากลายเป็น คนโง่ไปเลย นะเพราะว่าหลงอยู่กับทรัพย์หลงอยู่กับลาภหลงอยู่กับยศ นะหลงอยู่กับความสุขเล็กๆน้อยๆ สิ่งเหล่านั้นมีจะต้องจากไปหมด มียศก็เสื่อมยศมีลาภก็เสื่อมลาภ มีสุขก็มีทุกข์มีสรรเสริญก็มีนินทา มันมีแต่สิ่งตรงข้ามรอเราอยู่อ่ะมันมีคุณก็จะมีโทษตามมาแค่นั้นเอง ฉะนั้นชีวิตของเราอย่าได้ประมาท ว่าเราอยู่ดีกินดีแล้ว อย่าได้ประมาทว่าเรา มีวุฒิมีตำแหน่งมีหน้าที่ อย่าได้ประมาทว่าเรา มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งที่มีนั่นน่ะ กำลังจะสูญสิ้นไปเสียไปเสื่อมไป ในที่สุดนั่นแหละ เมื่อมันเสียไปสิ้นไปเสื่อมไป จิตใจเราจะเสื่อมไปด้วยหรือเปล่า จิตใจเราจะเสื่อมไปด้วยหรือเปล่า อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าเราจะต้องมา ฝึก ขัดเกลาจิตใจของตน นะให้มีภูมิคุ้มกันใจ นะอย่ามีแต่ภูมิคุ้มกันกาย นะทรัพย์สินเงินทองลูกหลาน ช่วยอะไรไม่ได้ นะภูมิคุ้มจากคุณภูมิคุ้มกันใจนี่แหละ คือธรรม ธรรมะมีที่พึ่งที่เกาะหรือยัง มีสติสัมปชัญญะมีสมาธิมีปัญญาหรือยัง นะที่จะเข้าใจในธรรม ที่จะเกิดการปล่อยวาง ที่จะออกจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลาย นะเอาแค่ปัจจุบันนี้แหละ ที่เราอยู่ร้อนนอนทุกข์ ที่เราไม่มีความสุขทางใจ ที่เราวุ่นวาย ที่เราเบื่อหน่าย ที่เรากระเสียกระสนเนี่ย ทำยังไงให้มันดับไปสิ้นไป ใจของเราเนี่ย เอาแน่เอานอนไม่ได้เลย วันนี้ดีพรุ่งนี้ก็ไม่ดีอีก ตอนนี้ไม่ดีพรุ่งเดี๋ยวก็ นะแย่ลงไปอีก นะก็คือเราไม่เห็นจิตเห็นใจของเรา นะเห็นแต่กิเลส เห็นแต่ความจะเอาดังใจเนี่ยมันเป็นกิเลส นะตัณหามันก็เลยเจริญงอกงาม นะสร้างแต่โทษสร้างแต่ความอยากปรุงแต่งคิดไปโน่นคิดไปนี่ คิดจะทำโน่นคิดจะทำนี่เต็มไปหมด ชีวิตมันก็เลยไม่ว่าง ว้าวุ่น วุ่นวาย หาความสงบไม่ได้ อยู่ร้อนนอนทุกข์ นะถ้าชีวิตนี้อยู่ร้อนนอนทุกข์ตายไปก็ อยู่ร้อนนอนทุกข์เหมือนกัน นะถ้าชีวิตนี้อยู่เย็นเป็นสุข ตายไปก็อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกัน ฉะนั้นจงเรียกเอาว่าชีวิต ที่เราดำเนินมาถึงตรงเนี้ย นะบั้นปลายชีวิตของเราจริงๆเนี่ย เราควรจะเลือกเดินยังไง เดินแบบมีธรรมะ หรือเดินแบบไม่มีธรรมะ นะเดินตาบอดเดินขาข้างเดียวไหม นะชีวิตหรือตาบอดข้างเดียว มีแต่ตาโลกไม่มีตาใน ตาธรรมไม่มี นะเดินขาข้างเดียวเดินขาทั้งมาทั้งชีวิตแล้ว มาทั้งโลกอ่ะ แต่ไม่ยืมขาอีกข้างหนึ่งไม่งอก ขาธรรม นะเราจำเป็นต้องใช้แล้วล่ะบั้นปลายชีวิตของเรา นะนาฬิกานี่มี12เข็มเนี่ย มันหมุนไปกี่รอบแล้ว นะ12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5เป็น60อย่างน้อยก็ เข้าไป4รอบ5รอบ บางคนก็ไป6รอบ7รอบ มันไม่เกิน8รอบนะ นาฬิกา มันไม่เหมือนนาฬิกาทั่วโลกมันไม่เหมือนนาฬิกาทั้งโลกมันหมุนได้ตลอดเวลาใส่ถ่าน อันนี้มันไม่มีถ่าน มันหมุนได้ไม่เกิน8รอบอะ ทุกวันเนี้ย นะเอาแค่6รอบ7รอบพอ นะ6รอบนี่ก็ว่าเก่งแล้ว12 6 7 12เนี่ยรอบสุดท้ายนี่มันจะไม่เดินแบบ สะดวกละติดติดขัดขัดเหมือนถ่านมันจะหมด นะเพราะฉะนั้นเรา อย่าได้ประมาทว่านาฬิกาชีวิตเราจะ เหลือให้เราเดิน บางคนเนี่ยรอบสุดท้ายก็ได้นะ อาจจะเป็นเข็มชี้เลขอะไรแล้วนะชี้เลข8เลข9แล้วนะอีกไม่กี่เข็มก็ หมดสิ้นลงไป แต่เราก็ไม่รู้หรอกแต่เพราะว่าเราเพลินอยู่กับทั้งโลก นะเชื่อไม่เชื่อก็ว่าขนาดเรามานั่งอยู่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ เราเจ็บเราปวดเราเหน็บเราชา นะเรามีอันกระเสียกระสนแล้ว ถ้าเราไปนอนติดเตียงสัก สักเดือนหนึ่งนะ รับรองว่าทุกข์แสนสาหัสมากเลย นะอันนี้ร่างกายเราไม่เคยเห็นว่ามันเป็นทุกข์ขนาดนี้ นะที่จริงอะทุกข์มากกว่านี้นะร่างกายของเราเนี่ย ถ้าเรามาประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราจะเข้าใจ ในว่าก้อนทุกข์จริงๆเลยร่างกายเนี่ย นะเราต้องกินข้าวทุกมื้อไหม นะวันหนึ่งกินกี่มื้อ นะต้องหา ดินก็คืออาหารใส่เข้าไป ต้องหาน้ำใส่เข้าไป ต้องหาอากาศใส่เข้าไป ต้องหาไฟใส่เข้าไป เห็นไหมดินน้ำไฟลมใส่เข้าไปตลอดเป็นทุกข์ไหมล่ะ ถ้าไม่หาใส่เข้าไปตายไหม นะแตกดับเลยร่างกายสังขารมันจึงเป็นก้อนทุกข์ แต่ถ้าเราเห็นสัจจริงสัจธรรมความจริงเหล่านี้เข้าไปนะ เราจะปล่อยกายได้บ้างเลิกยึดมั่นถือมั่นบ้างว่ากายนี่เป็นของเรา ใจนี่เป็นของเรานะมันเป็นก้อนทุกข์ มันเป็นสิ่งที่ มีแต่ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในกายเนี่ย เราต้อง มาเป็นทาสมันเนี่ย หาของกินของใช้ของสารพัดมาบำรุงบำเรอมันเนี่ย เห็นไหมความจริงเป็นอย่างนั้น ถ้าเข้าใจความจริงปุ๊บเนี่ย เราจะเลิก อะไรฟูมฟักมันอ่ะเพราะมันไม่เคยรักเราเลยเรารักมันอยู่ข้างเดียวเนี่ย หามันให้ตลอดชีวิตเนี่ยแต่ว่ามันไม่เคยตามใจเราได้นะเดี๋ยวมันก็ให้ เจ็บให้ป่วยเดี๋ยวมันก็ให้ปวดเดี๋ยวมันก็ให้เมื่อยเดี๋ยวมันก็เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้ตามใจยากเหลือเกินกายเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา รู้จักมันดีจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่ปล่อยไปตามใจมันหรอก นะเราเอาพอเพียงก็พอชีวิตชีวิตที่เหลืออยู่ยังไงให้ รักษาใจไม่ให้เสื่อมไปกับกาย นะรักษาใจให้เป็นปกติรักษาใจให้ไม่ทุกข์ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ พอตายไปเราจะได้มีความสุขไง ตายไปเราก็จะได้ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกไง อันนี้เป็นประเสริฐที่สุดอ่ะ เราถึงคนที่ต้องเกิดถึงต้องทำบุญทำทานไว้เยอะๆนะเพราะว่าถ้าไม่ทำไว้เนี่ยเกิดมาก็ลำบากอีกอะ เกิดมาเป็นสัตว์ก็ลำบากนะ อย่างเป็นหมาเป็นหมูเป็นแมวอย่างเงี้ย ไม่มีบุญไม่มีกุศลที่ทำไว้อย่างเงี้ย ตกระกำลำบากไม่มีเจ้าของใครเอาข้าวของมาให้ต้องไปหากินตามถังขยะ บุญไม่ถึง จะเกิดเป็นคนนี่เกิดยากนะไม่ต้องพูดถึงอะ เกิดเป็นคนเนี่ยยากเหลือเกิน นะให้พูดถึงเกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นแมวไปก่อน เกิดเป็นคนต้องรักษาศีลห้าให้ได้บริสุทธิ์ทั้ง5ข้อทำได้ไหม นะถามตัวเองว่าทุกวันนี้ทำได้ไหม ก็ถ้าทำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องไปคุยว่าจะเกิดเป็นคนอีกอ่ะ มันเกิดไม่ได้ นะก็ต้องบอกว่าไปเกิดเป็นสัตว์ไปก่อน ไปเกิดเป็นสัตว์ก็ต้องไปทำบุญไว้เยอะๆนะจะได้ไม่ลำบาก นะไปเกิดเป็นฟานอย่างเงี้ยไปเกิดเป็นกวางอย่างเงี้ยนะ ในป่าหมูป่าอย่างเงี้ย จะมากินน้ำเนี่ยต้องมากลางคืนนะ จะไปกินมะกอกแห้งอย่างเงี้ยต้องมากลางคืนนะจะกินหญ้าสักเส้นนี่ต้องเหลียวซ้ายแลขวา คือมันไม่มีความสุขมันมีภัย มันระแวง แม้แต่จะกินจะนอนนี่นะ เป็นนกอย่างเงี้ยมันต้องจับกิ่งไม้นอน ตกลงมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คือเป็นสัตว์นี่ลำบากมาก มันไปเสวยผลกรรมฉะนั้นถึงบอกว่าทำบุญทำทานเนี่ย มันข้ามภพข้ามชาติตามไปให้คุณ เป็นสัตว์มันก็ยังมีอาหารมีอะไรกินได้สบายมีคนเลี้ยง นะ จะได้ไม่อาภัพอับจนไม่ต้องไปเป็นเปรตไปเป็นสัตว์นรก นะการทำบุญทำทานนี่มันช่วยได้ นะให้เรามีฐานะ มีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติอะไม่ลำบาก แต่มันไม่ได้ป้องกันให้เราไปตกนรกได้ ให้ทานเราก็ยังมีความโกรธอยู่ ให้ทานได้เราก็มีความโลภอยู่ ให้ทานเราก็ยังมีความหลงอยู่เหมือนเดิม แก้ไม่ได้ นะยิ่งให้ก็ยิ่งอยาก ยิ่งให้ก็อยากได้โน่นอยากได้นี่มาแลกเต็มไปหมด ชีวิตมันเลย ไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ก็เลยทุกข์เหมือนเดิม นะ ให้นิดหนึ่งปรารถนาเอาเยอะกว่าที่ให้อีกเยอะเลย นะมันก็ไม่สละออกสักที นะอันนี้ก็เป็นกิเลสทั้งนั้นนะ เครื่องเศร้าหมองใจ นั้นเรามีโอกาสเข้าวัดเข้าวา นะให้ทานก็มารักษาศีล มาเจริญภาวนามีปัญญาเนี่ยเราจะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ เป็นผู้ที่ให้มันบริสุทธิ์ในชาตินี้นะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ศีลห้าเราจะบริสุทธิ์ นะศีลแปดเราจะรักษาวัน หยุด นะ มีภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ นะเกิดมาอีกทีหนึ่งเป็นเทวดา เกิดมาอีกทีหนึ่งเป็นพรหม หรือเราจะไม่เกิดเราก็ต้องมาภาวนาให้มากกว่านี้ เข้ามาเรียนรู้ที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้ถ้าเบื่อโลกจริงนะ ทุกวันนี้มันยังไม่เบื่อโลกจริงหรอก เบื่อชั่วครู่ชั่วคราว เพราะว่ามันไม่ได้ดังใจแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราเบื่อจริงๆแล้วมันจะเห็นโทษเห็นภัยอยู่ไม่ได้โกนหัวบวชอย่างเดียว หนีละไม่ไหวละ ไม่อยากเกิดแล้วเกิดมามีแต่ทุกข์ทำงานไปมีแต่ทุกข์เจอคนไปมีแต่ทุกข์มีแต่เรื่องแต่เราแต่ละวันแต่ละวัน มีแต่แข่งชิงดีชิงเด่นกัน มีแต่ความโลภความโกรธความหลง สังคมไม่น่าอยู่มีแต่เพศแต่ภัย แวดล้อมก็มีแต่เพศแต่ภัย ชีวิตก็แก่ลงแก่ลงทุกวันเบื่อหน่ายในสังขารเจ็บป่วยเบื่อหน่าย คือมันมองไปทางไหนมันเบื่อหน่ายหมดเลยโดนทุกประตู โอ้ไม่รู้จะอยู่ทำไมแล้วเนี่ยสังขารร่างกายชีวิต นะคือมันเบื่อมันหน่ายนะเบื่อหน่ายโลกมันจะได้แสวงหาออกทางโลกได้ แต่ถ้าเราเห็นถึงปานนั้นนะ เราจะ ใกล้พระพุทธเจ้ามากเลย ใกล้วัดใกล้วาใกล้เข้ามาทางธรรมจะพบความสงบสงบที่แท้จริง ความสงบของชีวิตความสงบที่แท้จริงโอ้มันอยู่ตรงนี้เอง ที่เราไปทั้งหมดชีวิตทั้งชีวิตเราหลง มันจะสรุปเองนะ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมหลงนะหลงในสิ่งที่ย่อมเห็นในสิ่งที่รักที่หลงนั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานนั่นแหละเป็นธรรมมันหมดจด พระพุทธเจ้าตรัสอย่างเงี้ยถ้าเรายังไม่เบื่อหน่ายเลย ห่างไกลอยู่เยอะเลย นะห่างไกลความสุขความสุขที่แท้จริงเนี่ยควานหาไม่เจอ ติดลูกติดหลาน ติดพริก ติดสวนติดไร่ติดนา ไม่ได้อะไรไปเลย ตายไปก็ไม่เขายังไม่ได้ใส่หีบให้มันซ้ำนะ ไม่มีอะไรเลยแต่เราก็ยังติด ออกไม่ได้ ติดสารพัดอ้างสารพัด สุดท้ายเราก็จมอยู่ในกับโลกเนี่ย ออกจากโลกไม่ได้ ก็น่าเสียดาย เกิดเป็นคนมือสองเท้าสองสมองหนึ่ง เหมือนกันหมดมีปัญญาเหมือนกันหมดแต่ว่า ติดอยู่ที่ยึดมั่นถือมั่นแค่นั้นเอง ไม่ยอมเข้าวัดเข้าวาไม่ยอมมาศึกษาภาวนาเราก็ตายฟรี มีร่างนี้ก็ตายฟรีไม่ต่างอะไรจากคนอื่นจะต้องไปเวียนว่ายตายเกิด อีกนมนาน กว่าจะเข้ามากว่าจะเข้ารอบมาเป็นอย่างนี้ เกิดเป็นมนุษย์อีกก็ยาก ฉะนั้นอย่าได้ประมาท ประมาทแล้วเราจะห่างไกลจากคุณงามความดีเราจะพลาดจากโอกาส เข้าถึงธรรม นะพลาดจากความสุขที่แท้จริง นะไปอยู่กับความสุขที่จอมปลอมแค่นั้นเอง นะ ก็เช้าวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะตั้งใจถวายทาน